เข้าใจไหม มวยยามมื้อคืนนะอาจารย์นะ บ็อกซิ่งไทยแลนด์ จับแพ้ได้จั่งใด 30 กว่าเข็มแหม หัวแตกแหม มันหมุนเข้าไป ฟันศอกเขานี่จับแพ้ได้จั่งใดเอาแหม ราคาเป็นต่อแหม เอาแหม เอาย้อนเวลามึงดูเอาแหม เอาไฟหลอดใดก็ได้อะ เบิ่งเลยอาจารย์ จับแพ้ได้จั่งใด ปอพงษ์สว่างแหม เออ ตุ๊กตามันบ่ มันตุ๊กตาวะ ตุ๊กตาหรือดอกไม้ป่าวะ เซียนโอ ตลาดบ้านเฮา ตลาดไทยสิริ ตุ๊กตาเนาะ ตุ๊กตาปอพงษ์สว่าง จับแพ้ได้จั่งใดเอา กูถามว่าบักใดเป็นกรรมการ บักหัวล้านอุดมดีกว่าจ้าง บักคุ้ยมึงจับแพ้จั่งใด ซักนอนเบิ่ง บักซักนั่งฟัง โอ้ นอนฟังอยู่ มึงจับแพ้ได้จั่งใดเอา กูถามมึงว่าบักอุดมดีกว่าจ้าง มึงจับแพ้ได้จั่งใด ฮะ ฮะ มึงตีต่อได้อยู่ บ่เอา เงินมา จับแพ้ได้จั่งใด บ่ได้ บ่ได้ เอาเงินคืนคู่นี่ บ่ได้ อย่ามั่ว